มใครบอกเขาก็เว้าอยู่นั่นล่ะ
มึงว่าแม่นอยู่บ่นาง
บ่รู้แหล้วเจ้าสังเกตเลาอยู่บ่ล่ะ
กูก็เห็นแล้วก็ยิ้ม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 เฮ็ดโตขึ้นเป็นสาวส่ำน้อยเด้นาง
ไปอีกแล้วเด้อนี่ไปแล้ว
เออ
บ่อยู่คือเก่า
ไปไสมึงบ่ซ้อมเลาแหน่
อุ้ยก็สิไปหม้องเลามักนั่นตั่วเนาะหม้องเลาม่วนติ
โอ้ยเฒ่าบ่แฮงเด้อเจ้าหูเป็นจั่งซั้นนาง
อุ้ยมันบ่
บ่ให้แต่งตัวมันสาวส่ำน้อยเด้เดี๋ยวนี้มึงทาแป้งอันปากแดงเด้เดี๋ยวนี้
บ่เลือก มันบ่เลือกอายุอานามได้เดี๋ยวนี้น่ะ
โอ้
มันเป็นไปแล้วเลยแล้วตั่วสมัยมัน
ยเขาเว้าแซวแซวกูได้อยากอายคนเว้ยนาง
อยากอายก็สิเฮ็ดแนวใด ก็เลาเป็นจั่งซั้นล่ะมั้งน่ะเขาจั่งได้เว้า มามา
แม่มาแต่ไส
เอ้าอีอันนี้เป็นหยังต้องถามกูว่ามาแต่ไส
เออข้อยก็ถามซื่อๆมานั่งนั่งนั่งข้อยมีแนืวสิถามเจ้า
อ มจังไดจังสร้างเป็นจังซี่
โอ้ซุมื้อนี้ลูกเว้าลูกถามก็บ่ได้อู
อืมอืม
้
อืม
นั่งลง
รถลูกกับบ่หัวเอาหนี
อันนี้ล่ะมาจอดบังหันนี่เอง
โอ้ยแม่นหยัง
ไปไสคือบ่เห็นอยู่เรือน
เออ เอ้า อีอันนี้อุ้ยเฒ่าแล้วไปใส่ก็ได้ดอกมึงต้องมาสูงมาสี่ถามหยังกู เรื่องหยัง
มันคงมาสิจั่งใดนำบ้านเขาเว้าพื้นจะแตกสด
เอาเขาบอกว่าจังไดบอกกูฟังแน่
พ่อพูดโคบโคบอยู่แหม
เขาว่าเจ้ามักบ่าวส่ำน้อย
อุ้ย
เออ
กูบ่เห็นเนี่ยล่ะ
บ่เห็นจั่งใดเขาสิออกก็ต่อหน้าเจ้าว่าก็จั่งเขาเว้าพื้นเจ้า
เออเขาว่าพื้น
โอ้ มึงไปหยังจังไปได้ยินกูบ่เห็นกูได้ยิน
โอ้ ยก็เขาไปในบ้านเขาก็ไปร้านของร้านค้าเขาก็เว้าแล้วเนาะ
ว่า บอกไปเลยเลย
มันแม่นคือเขาว่าอยู่บ่
ไปเฮ็ดให้เขาเว้าติ
โอ้นะ บอกไปเลยเลยกูสิไปมักพายก็ได้เด็กหน่อยเกิดเมื่อวาน
เออ
กอกที่หีแล้วอีแห้งนี่แหละ
แล้วจะไปไสซั้นซุมื้อซุวันไปซุมื้อซุมื้อแต่งตัวออกไป
เออ
ได้หยัง
ออกไปทางใด
นี่ล่ะคือมื้อนี้แล้วก็ไปแล้วก็มานี่
เออไปแต่เช้าเอาหยังเจ้าบักส้มออกส้มโอหยังเต็มมือเต็มหายเจ้าเอาไปฝากไผ
เออ
เอาอีอันนี้เอาไปวัดเอาให้ครูบ้าตัว ผู้ใดมันจังให้เว้าเอาแท้ กูก็ไปวัดเรื่องปกติกูใด อุ้ย มึงบอกเฮือนเบิ่งกูสิไปหามันเดียวนี่ไผ
บ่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 บอกว่าไผไปหาไผดอก
เออโมเตศูนย์มันเป็นหยัง
สรุปว่าเจ้ามีบ่
มีของ บ่
บ่มี
บ่
ครูบาโทรมาหยัง
รับ
อ้อย
รับเลย
มอมแล้วโทรมาหยังวะ ฮัลโหลมอมว่าจั่งไหนน้อ
โอ้ยกูนายได้บัดนี้
แม่ยายน้ำบ่ โอ้ย เขาเว้าพื้นเล่าว่าเล่ามักบ่าวส่ำน้อย เล่ามักบ่าวส่ำน้อยตัวหลวงพ่อโอ้อันหลวงพี่เบิ่งแต่ อุ้ยซุมื้อเลาบ่อันนี้ดอกไปถามหาเลาเลยแม่ยายน้ำนั่น
เฮ้ย มึงอย่าเว้าไปจะถีบเธอแดนอีนาง
เป็นหยังอะแม่
แม่นละแม่
เล่าสิเกียรติให้กูได้พระนั่น
เอ้า
เขาสิเขียนให้เจ้าหยังเออ
เฮ้ย อีอันนี้
จักผู้บ่าวส่ำน้อยทางใดดอกหลวงพี่ข้อยก็บ่รู้คือกัน เออเออข้อยสิบอกเลาให้ดอก
เป็นบ่าหยังคือโทรศัพท์มาหามึง
อ้าวข้อยก็เลาก็ว่าเจ้าเป็นหยังคือชะงกชะงิก
อันนี้มึงก็เว้าไปจะถีบเธอแดนเนาะ
อ้าวสิว่าไปทั่วทีปหยังข้อยก็ว่าให้หลวงพี่เลาฟังซื่อเป็นหยัง
เล่าสิเกียรติให้กูได้นั่น บอกไปเรื่อยๆว่ากูมักผู้บ่าวส่ำน้อย
แล้วสิเครียดให้เลาอิหยังหยัง
เอาจะมาเขียนให้เจ้าเฮ็ดหยัง
อีอันนี้ จังไหนจังไปเว้าให้เลาฟังดอก เฮ้ยจักเรื่องอีหยังครูบา
หยังล่ะแม่
มึงไปเว้าให้เลาฟังเฮ็ดหยังเลาสิเครียดให้กู
อ้าว
เฮ้ย เลาสิงอนให้กูล่ะ
อ๋อ
อ้าว
หมู่สูน่ะบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวหยังดอก
อ้าว
อ้าว
อ้อยกลัวที่เขาเว้าอีหลีนั่นล่ะ
เอ้ยผู้บ่าวส่ำน้อยนี่บ่แม่นไผดอกกูว่านี่
ยายอันนี้ เออสมพ่อไปตะวัด้
เอ ย
นะ
ไปบอกสมโอก็ไปวัด
เออ
เอาเอียนนี่
อ้อย
สมผักเอาไปวัด
เอาไปบาดเบิดนั่นล่ะ
เอ
แม่ละละ
ตื่นสอง้
ย
แม่ละละอ้อยแม่ละละแม่ละ
เอ้ยแม่ใหญ่นี่ว่ะ
เออ
เออ
โอ้จะแม่นนายเนาะใส่สูนี่ เฮ็ดจังได มาเฮ้ยมาหายกูหัดกูเอาของไปให้พระกูละนายลูกอยู่เฮือนนี่โอ้ยทั้งหลายเขาสิได้บุญได้กุศล พวกบ้า